แน่จริงก็บวกหนึ่งแหกให้มันเป็นแบบทุกคลิปไปอะ checkpoint ตัวที่สี่ ให้มันแตกบ้าง ไปกันต่อบวกหนึ่งแหกดิ อ่า ไม่มี ไม่มี พอ rate up นี่ไม่มีบวกหนึ่งแหก Checkpoint โอเค rate ดีครับ เกมดี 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 เกมดีอยู่ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้ามันตีติดเกินห้าตัว Checkpoint อ๋อ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกม Ragnarok ราคาถูกแบบคุ้มสุดๆ มีเกมตระกูล Ragnarok ให้เติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Ragnarok Classic และ Ragnarok M Classic เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop ขอแนะนำแอปพลิเคชัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรมสี่นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับ ว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึง ยู จี Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม
แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Classic เซิร์ฟ เอสกานะครับ อยู่กับผม ZixmaOne วันนี้อัปเดตมาแล้วนะครับ หนึ่งในการอัปเดตที่ไม่ได้โผล่มาใน patch note นะฮะ โผล่ขึ้นมาก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ ตัวคาเมนมิรันดานะฮะ ก็คือบวกผลไม้นั่นเองนะครับ เป้าหมายนะ วันนี้ก็คือบวกอะไร บวกเจ็ด เอา Attack นะครับ เราจะดึงมาสิบตัวในมูลค่าเกือบ สี่พัน บาทก็คือ สามพันเก้าร้อย นี่เราจะดึงมาอย่างนี้ สิบ ตัวนะ แต่ก่อนอื่นสิ่งที่เราอยากเช็คเลยเวลาเราคลิกขวาเนี่ย หมวกมันไม่มีสล็อตใช่ไหม เราต้องดูก่อนว่ามันมีสล็อตหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีสล็อตมันก็ไม่คุ้มเนี่ย เราดึงมาก่อนปั๊บอย่างนี้ใช่ไหม หนึ่ง ไอ ดี ดึงได้แค่ สิบ อัน ปึ๊บ ปั๊บ อ่า มีสล็อตนะฮะ อ่า สมควรแก่การดึงเราก็ดึงมาเลย เก้า อัน ใช้ไปแล้วนะฮะ พอยกดไป ปั้ง เรียบร้อย โซเอานะฮะ ดึงมาแล้ว สิบ ตัว มูลค่า สาม พันเก้าร้อย บาทนะครับ ทีนี้เราเตรียม อี ลูมาแล้วนะครับ เจ็ดสิบ ก้อนกะว่าจะบวก เจ็ด แม่ง สิบ อันเลยไงครับ เลยเตรียมมา เจ็ดสิบ ก้อนคราวก่อนคอนเทนต์เราจำได้ปะวันนี้มี rate up ด้วยนะคอนเทนต์เราคราวก่อนจำจำอะไรได้ไหมเราอ่ามีหมวกแกะบวก เจ็ด อยู่ในคลังอีกตัวหนึ่งนะครับเราซัดไปสิบตัวเหมือนกัน เหลือผู้รอดชีวิตตัวเดียว แต่วันนี้ rate up มันเข้ามาแล้วดิ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะติดบวกเจ็ดแค่ตัวเดียว ถูกไหมเออ แล้ว เอ็น พี ซี ที่เราใช้วันนี้อยู่ที่อาเบต้านะครับเฟดดิกเจอกันทุกเซิร์ฟ เอ็น พี ซี ตัวนี้คราวก่อนไป เอ็น พี ซี แห่งแสงแหกยับจูโน่วันนี้กลับมาหาเฟรดดิกที่อาเบต้าแล้วเรากำลังจะหวดแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบวกเจ็ดได้หลาย ๆ ตัวหน่อยนะครับ มันจะได้ได้กำไรบ้างนะฮะมาไม่เจ็ดไม่หยุดแต่ว่าจะ checkpoint ที่บวกห้ามาเช็ค rate กันหน่อยครับ เริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้มี rate up นะครับ เราจะสามารถเห็น rate ได้จากตรงนี้เลยหรือเปล่าอ่าโอ้ ลืมอะไรนิดนึง การมี rate up ทำให้การบวกแต่ละครั้งเสียเงินเยอะมากๆ แล้ววันนี้ซิกมาลืมคำนวณเรื่องนี้นะครับหนึ่งบวกเท่ากับ ห้าหมื่น เซนชิปหายและตังพอปะเนี่ย เงินเท่าไหร่อยู่สามล้านกว่านะครับ อาจจะพอนะฮะเทหน้าตักเจ็ดล้านกับสิบตัวมันจะพอหรือเปล่า ยิ่งแบบบวกเจ็ดสิบ สิบตัวอย่างเงี้ยมันหลายบวกไงนะครับ มันก็ต้องใช้เงินเยอะ ผมก็เลยซัดเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวผลไม้กันที่หลังนะฮะ ผมว่ามันต้องมีวันเนี้ยยังไง rate up มันก็คือ rate up checkpoint ที่บวกห้านะครับ อ่ะมีผู้เข้าประกวดอยู่สิบคนจะเข้ารอบกี่คนที่บวกห้ามาดูกันผมซัดแล้วนะ แล้วใครมาบวกเป็นเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะสองบวกหนึ่งแสนแล้วนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใน สี่เปอร์เซ็นต์ ที่แตกมันอยู่ที่ผมครับ มันต้องมีการสังเวยอันแรกเสมอนะฮะ ไม่อยากให้ผมเสียเงินเยอะซิทีมงาน ผมดวลกับเซิร์ฟเวอร์นี้หน่อยละกันนะฮะ ไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ มันมาอยู่ที่ผมแล้วดอกหนึ่งนะฮะ มาดูว่าผมจะ checkpoint หรือเปล่าไป ไม่สามารถ checkpoint ได้ตัวที่สองผ่านไป แล้วผมไปต่อตัวที่สาม checkpoint ไหม ตัวที่สาม checkpoint ไปต่อกันตัวที่สี่นะครับ ว่าตัวที่สี่อันนี้มีผู้เข้ารอบคนหนึ่งนะ จากสิบตัวนะ ผู้เข้ารอบคนเดียวต่อครับ มีผู้ตกรอบไปแล้วสองคน เฮ้ยโห ตีสวนผมเฉย อะไร คุณไม่สามารถใช้ rate ผมได้ ตีสวนผมก็คือแหกเท่านั้น เพราะผมยังไม่แหก มาดูว่าผมจะ checkpoint ได้หรือเปล่า เว้ย rate ดีอยู่ rate ดีอยู่ ปกติอะผมตีไอ้หมวกอะไรพวกเนี้ยสี่ตัว ผมแหกไปแล้วสองนะ บอกไว้ก่อน อันนี้ rate ดีอยู่แต่ สี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่กูนะครับ เอออันนี้ rate ดีอยู่แต่ สี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่กูนะครับ ไปต่อ เสียตังค์อย่างเยอะ เอออีก สี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่กู เริ่มไม่เห็นภาพหมวกผลไม้บวกเจ็ดแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วห้าตัวเข้ารอบแค่ตัวเดียวเพียงแค่บวกห้ามาดูกันนะครับว่า rate มันจะเอาผมหรือเปล่า rate สี่เปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สอง แน่จริงก็บวกหนึ่งแหกสี่ checkpoint โอเค ผู้เข้ารอบสองคนนะครับ คนที่สามจะมาตอนไหนนะฮะ แน่จริงก็บวกหนึ่งแหกให้มันเป็นแบบทุกคลิปไปอะทุกคลิปมันจะมีบวกหนึ่งแหกเสมอนะฮะ คลิปนี้มีปะ สี่เปอร์เซ็นต์ มันก็บวกหนึ่งแหกได้เว้ย ไป ไม่สมพรปากไปกันต่อ Checkpoint ตัวที่สี่ใช่ปะอ่าตัวที่ลืมตีจนลืมอ่ะตัวที่สี่ checkpoint นะฮะไปกันต่อตัวที่ห้าบวกหนึ่งแหกที่ โอเคไม่สมพรปากไปกันต่อ คลิกนี้เพื่อ checkpoint โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามันติดไปตลอดมันไม่ใช่ rate GGT ติดไปตลอดนี่มันแปลกๆละให้มันแตกบ้างไปกันต่อบวกหนึ่งแหกดิ อ่าไม่มีไม่มีพอ rate up นี่ไม่มีบวกหนึ่งแหก Checkpoint โอเค rate ดีครับเกมดีเกมดีเกมดี เกมดีเกมดีอยู่แต่มันจะดีกว่านี้ถ้ามันตีติดเกินห้าตัว Checkpoint อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมสรุปรอบแรกก่อนนะครับมีอยู่สามรอบนะฮะรอบแรกนะครับสิบตัวนะครับมีผู้เข้ารอบทั้งหมดแค่สี่คนแม่งตรงตาม rate เดะมันไม่เดะหรอกก็คือ rate ในการบวกห้ามันอยู่ที่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมแต่จริงมันก็มันก็เท่า rate นะมันไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงนะฮะก็ตามนี้แหละนะครับก็มีบวกสี่แหกไปสองตัว ไม่ใช่บวกสี่แหกหมายความว่าไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่มันแหกอะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะแหกไปสองตัว นะครับมันอยู่ที่ผมสองตัวนะดีมันไม่แหกบวกหนึ่งนะครับทีนี้เราจะไปกันต่อแล้วนะครับก็คือในสี่ตัวเนี่ยนะครับผมจะแหกสดสี่ตัวเลยที่เหลืออีลูเทพมาดูกันว่าสี่คนเนี่ยใครจะเป็นผู้เข้ารอบและเราจะได้ใส่หมวกผลไม้หรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วผมยัดใส่ใน rate สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยปกติแล้วน่าจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ spoil ตัวเองปิดตรงนี้ทิ้งนะฮะถ้าพร้อมแล้ว ผู้เข้ารอบคนแรกซัดฮะ ผ่านเข้ารอบ เรียกว่าผ่านเข้ารอบไปแล้วหนึ่งผู้เข้ารอบคนที่สองถ้าพร้อมแล้วซัดฮะ เรียกว่าลาแล้วลาลับนะครับแล้วเหลือผู้เข้ารอบอีกสองคนนะฮะเขาจะทำได้หรือเปล่านะผมใส่เข้าไปแล้วกดงัดไปปุ๊บ โอเคอาจจะตรงตาม rate ติดแค่ตัวเดียวเสี่ยงเสี่ยงแล้ววันนี้ว่าจะไม่ได้บวกเจ็ดพร้อมนะฮะตัวนี้ต้องติดนะฮะเพื่อที่จะเข้ารอบสองตัวแล้วอีลูมันจะเหลือเป๊ะๆเลยสองอันถ้าพร้อมแล้วไปฮะ โอเคนะครับวันนี้นะฮะผมบอกเลยนะครับมีความเสี่ยงสูงสภาพเหมือนหมวกแกะคลิปที่แล้วเลยต่อให้จะ rate up ไม่ rate up สภาพก็คือเหลือตัวเดียวที่เป็นบวกหกแล้วเราจะมาจิ้มครั้งสุดท้ายก่อนปิดคลิปสภาพนี้เลยซึ่ง rate ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยและวันนี้โอกาสจะไม่ได้บวกเจ็ดอันนี้ก็ มีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับก็คือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งถ้าพร้อมแล้วนะฮะจะมีคนมานั่งตีสวนผมด้วยดิไม่รีดวง อีลูเทพนะครับจะได้ใส่หรือเปล่าหรือวันนี้จะคงเป็นหมวกแกะเหมือนเดิมถ้าพร้อมสาม สอง หนึ่งอีลูเทพยังวะปึ๊บ ปึ๊บ อ่าปึ๊บสามสิบหกสู่สี่สิบแปด สาม สอง ปึ๊บ ครับขอบคุณครับสิบตัว